โทรศัพท์เอาให้ใช้ได้บ่แอนเอ้ย ของผู้บ่าวบ่มีผู้บ่าวเอาให้ใช้ สิไปเอานำผู้บ่าวก็จักเพิ่นสิให้หรือบ่เนาะ คันเพิ่นบ่ให้สิเฮ็ดจั่งใดน้องโม
ปะเลย
ปะเลย เอาแล้วบัดนี้ ใจดีเอาดีได้นี่เนาะ
ใจสปอร์ตขนาดเนาะ
คันเพิ่นบ่ให้แล้วปะเลย
เออ
ให้เพิ่นเลยบ่ คันเพิ่นบ่ได้มักบ่ได้อยากได้เจ้าเป็นเมียนี่เด้ซะก็ยังสิให้เพิ่นคือเก่าอยู่
เขาบ่ให้โทรศัพท์ก็ให้เขาเลย
เขาบ่ส่งคืนเลยเนาะ
น้องโม
ในเถียงกันเขาบ่แพ้ให้เขาเลย
ก่อนสิเอาอันโทรศัพท์ให้เพิ่นนี่เว้ากันจั่งใดซะเพิ่นเว้านำเจ้าน่ะ
มื้อหน้าผิดกัน ผิดกัน
ผิดกัน ผิดกันแล้วเพิ่นเอาโทรศัพท์เจ้าไว้ บ่แม่นเจ้าเอาให้เพิ่นนี่เนาะ พังเว้า สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นนั่น FC ทางภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ่ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวคำไพคือเก่าเนาะ พบพ้อกับบ่าวคำไพมื้อนี้อยู่ที่บ้านโพนสิมเมืองนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพี่น้องเอ่ย มื้อนี้ก็เดินทางมากับบ่าวแอนเนาะมาหาทางน้องโมเพิ่นพี่น้องเนาะ หลังจากที่มื้อนั้นได้มาถ่ายทำ เรื่องว่าน้องโมนี่ มี ผู้บ่าวหรือว่าจะเอาผัวใหม่อะไรพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็จะได้มาถามเรื่องราวเนาะคืบหน้าว่า ไปน้อยหลายไปได้แล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ เฮ้อพี่น้องมาพอๆกันมื้อนี้ก็เป็นตอน บ่ายๆพี่น้องเนาะแดดก็ฮ้อนฮ้อนแท้ว่าพี่น้องเอ๋ย ไปพี่น้องบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะว่าหลายก็ยาวยืดเนาะก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเบิดทุกท่านเนาะเข้าไป โอ้ไปล้มไปคุยไปเว้าไปจานำทางน้องหมูเพิ่นพร้อมๆกันกับพี่น้องมาฮอดบ้านฮอดเฮือน น้องหมูเป็นที่เรียบร้อยสบายดีน้องหมู
สบายดี
เอ้าผู้น้อยๆนอนรับบ่ฮะ มีจะคนแหน่มาหามื้อนี้ฮะ
มีเจ้า แม่บุญ
เท่านั้นบ่
โดยกับเจ้าหลา
กับไผอีก
เจ้าหลา
สาวล่า เพิ่นเมื่อละบ่เพิ่นเมื่อแต่ถึงบ่
โดย
เมื่อวานนี่มีไผได้มาเมื่อวานนี่น้องโม
มีบ่าวแข แล้วก็
มีพอแพทย์เขาว่าโอบ่
โดย
ลูกเจ้ากินอยู่บ่นี่หนมนี่
โดย
พี่น้องเอานมมาต้อนเพิ่นมามื้อนั้นบ่ได้ซื้อหยังให้ <laughs> เอ้า จับโจจับโจยบัดนี้ฮะ กินข้าวกินน้ำกับหยังน้องโมมื้อนี้
ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียก ได้มาแล้วบ่โทรศัพท์นำผู้บ่าวนะ
ยังบ่ทันได้ไป
ยังบ่ทันได้ไปซ้ำ
เมื่อกี้นี่กำลังว่าสิไปล้างรถแล้วรถติดบ่ได้
เอ้า ล้างรถแล้วว่าติดบ่ได้บัดนี้
โดย
เป็นหยังเนาะ หัวเทียนบอดน้ำถือหัวเทียนมันบ่จึงติดบ่ได้
เฮาก็บ่ฮู้เด้
น้ำมันเบิดบ่จัก
งามอีหลีเฮือนนี่เนาะ
งามอดีได้เฮือนน้องเตี้ยนั่นฮะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่แต่เบิ่งนี่เพิ่นอยู่นอกพุ่นบ่
โดย
เพิ่นอยู่นอกพุ่น
อันน่ะ
เพิ่นขึ้นแล้วนะเฮือนนี่ฮะ
ยัง
ยัง ออกพรรษาพู้นแหละ
งามอีหลีนี่ เฮายังบ่มีซำนี้
มื้อนี้น่ะว่าสิออกไป บ่อนผู้บ่าว เฮ็ดเวียกอยู่โรงฆ่าสัตว์
โดย
ว่าจะออกไปเอาโทรศัพท์
โดย
รถติดบ่ได้ แล้วกันบัดนี้สิได้ไปอยู่บ่มื้อนี้ น้ำมันเบิดไปจักน้องโม
น้ำมันน่ะยังอยู่
น้ำมันยังอยู่ จักเป็นหยังเด้ซะเนาะพี่น้องนี่ รถซาเล้ง รถซาเล้งนี่พี่น้องนี่ ล้างน้ำมึก ว่าจะออกไปเอาโทรศัพท์บัดติดบ่ได้บัดนี้เตรียมสัมภาระขึ้นไปในรถเข็น อู่บ่แม่นหยังนี่อู่บ่ อู่ไปแล้วผู้ รถพ่วง ว่า สิออกไปเอาโทรศัพท์รถติดบ่ได้บัดนี้ฮะล้างน้ำเมื่อกี้นี่ติดบ่ได้ครับ
โดย
เฮ็ดจังไดบัดนี้สิได้ไปบัดนี้ฮะ
ลองติดไหม
ลองติดไปอีกให้มันแห้งก่อนเนาะ
โดย
บางเทื่อมันถึงน้ำนี่มันหัวเทียนมัน ช็อต มันติดบ่ได้มันจะตายจังซี่ก็เป็นปัญหาอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> นอน ลมเย็นจ้อยๆมื้อนี้ฮะ
ปกติขึ้นไปนอนอยู่เทิงพู้นแหละ
ปกตินี่ อยู่นอนอยู่เทิงพุ่นลมสิบ่พัดมื้อนี้ลมแฮงมื้อนี้เนาะ ลมอู่อู้พี่น้องเอ้ย โอ้แน่จน สาดจนปิวเพิงปิวเพิงอยู่
ภาพมันไปก็ได้อยู่ สองเนาะ
นอนจักเทื่อแล้วผู้น้อยนี่มื้อนี้ฮะ
มันก็นอนเทื่อเดียวแหละ
ก็นอนเทื่อเดียวนี้ ยังหาวนอนอีกวงๆอยู่นะ
บ้านแล้วเนี่ย
บ้าน
บ่แม่นบ้านโพนสิมซะเนาะบ้านไซบุญซอง
เป็นทางจากประเทศก็ดี
ไผเป็นคนตั้งนี่น้องโม
YouTube บ่แอน
สายบุญ
Facebook Fanpage บ่แอน
สายบุญสอง
ทีมงานสายบุญ
บ้านสายบุญสอง
บ่แอนก็อยู่
บ้านสายบุญหนึ่งนี่
แถวบรรทัด
หมู่บ้านจัดสรร
อยู่แถวพังนั่นบ่
แถวบรรทัดเด้
แถวบ้านธาตุ แม่นบ้านสายบุญหนึ่ง
โดย
ถัดเข้ามาทางในพี่แม่นบ้านสายบุญสอง
โดย
แกให้ลูกกินรถ
ตั้งชื่อบ้าน บ้านไซบุญทองเนาะ
ไผเป็นคนตั้งนี่ฮะบ่าวเตียงบ่ หรือว่าไผ
คงสิแม่น ย้านเป็น FC เพิ่นแหละจ้ะ
ย้านเป็นอันผู้ใหญ่ใจบุญทางต่างประเทศเนาะ
โดย
ย้านเพิ่น ปรึกษากันว่าจะตั้งอันชื่อหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านอีหยังก็เลยใส่หมู่บ้านสายบุญสองที่ไปที่มาคือสิประมาณนี้ข้อยว่าเนาะ
โดย
ดินก็เพิ่นขายเบิดแล้วแถวนี้เนาะ
โดยบ่เห็นบ่เห็นบ่ บ่ได้มาส่งเลย
เพราะว่าสิมาเบิ่งดิน แถวนี้แน่นะเทื่อมีมันยังมีผู้จะขาย ว่าสิเบิ่งดินให้อันแม่น้องปลาจีนเพิ่น
ทางหน้านี่ดินอันน่ะบ่บุญบ่ เขาก็บ่รู้
บุญบ้านป่าหรือบุญสารวัน
บุญบ้านป่า
บ้านป่า อันนี้บ่มีกองแห่
นั่นเด้ทางหน้า
โอ้ ห่มเข่งนี่หรอวะ
นะเป็นแปลนนี่แหละ
แถวนี้เนาะ
โดย
มื้อนี้คันติดรถได้นี่ก็สิออกไปอยู่บ่เนี่ย
โดย
ออกไปอยู่เนาะออกไปแล้วกลับบ่น้องโมหรือว่ามื้ออื่น
มื้ออื่นพู้นแหละ
มื้ออื่นพุ่นเนาะ บ่มีโทรศัพท์ ลิ้นเหงาเลยเนาะ อยู่กับลูกทีแรกนานค่ำนานมืดมึก กินทุกอย่างแล้ว แม่น้องหมีบ่ได้มาบ่มาบ่มื้อนี้
เราก็อยู่เรือนแล้วแต่ว่าเราไปหลิ้น
ฮะ
ไปหลิ้นจักเราไปหลิ้นไส
เรามานี่คู่มื้อบ่
เรานอนอยู่พี้
เราย้ายมาแล้วบ่แต่พุ่นน่ะ
ย้ายมาแล้ว
บ่ได้อั่น ไปเยี่ยมเลาแต่โดนได้ตั้งแต่ เรามาพี่ยังบ่ได้อั่นพ้อหน้าเลาจักเทื่อพ้ออั่นตั้งแต่อยู่พุ่น อยู่บ้านนั่น
บางเทื่อเลาก็ย้านเลาอยู่แถวเรือนเอื้อยเราน่ะ บางเทื่อก็ย้านเลาอยู่พู้น
ตั้งแต่อยู่บนบ้านนั่นแถว ดินรัฐบ่เพิ่นเฮ็ดบ้านนั่น
จัดสรร
จัดสรรที่ว่าเฮ็ดบ่แล้วหั้นน่ะ พู้นแหละมาหาเลาตั้งแต่เดือนสองเดือนหนึ่งเดือนสองคันเราย้ายมานี่ยังบ่ได้ มาพ้อเลาเลาเอิ้นใส่อยู่คันอยากคบ คันอยากพ้อก็ ไป พู้นแหละเลาว่าหม้องอยู่ใหม่ บ่อนใหม่เลาว่าหั้นน่ะ กินเบิดบ่นี่หาเทื่อละกล่องนี่
เทื่อเพิ่นก็ลิ้น
มากับบ่าวคำไพเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีบ่าวคำไพ
โดยสบายดีบ่าวแอน
สบายดีเด้อ
โดย
สบายดี
เนาะพี่น้อง
มาหาน้องโม
น้องโมบ่นี่บ่าวคำไพ
โดย
อ๋อทางบ่แอนก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะพี่น้อง
ครั้งแรกบ่นี่
ลูก แม่นครั้งแรกลูกเพิ่นบ่นี่นะ
โดย
จักปีแล้วนี่นะ
ปีปลายแล้ว
ปีปลาย ในครอบครัวเพิ่นอยู่จักคนบ่าวคำไพสองคนนี่แหละ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ได้มีบ่เดี๋ยวนี้
อยู่ ดงนาคำ
มายามใดมาก่อนนี้ก็มีแต่เห็นกับลูกเพิ่นนี่นะ บ่ฮู้ว่า มีจักคนแล้วมีเท่านี้เหรอวะที่เห็นตัวนี้
<laughs> กินข้าวกินน้ำไปยังมื้อนี้นะ
ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกออกไปซื้อข้างนอกบ่
อันน่ะต้มข้าวเปียกเขาแหล้ว
ต้มข้าวเปียกข้าว
โดยอยู่สองคนเนาะ
โดย
ว่าเฮือนก็หลังบักใหญ่อยู่สองคน
แม่น
คักอีหลีเนาะคือแม่นสายบุญเพิ่นบ่เฮ็ดให้เฮือนนี่
โดย
ว้าจนแล้วเนาะพี่น้อง
สายบุญหลายสมฉายาใส่หมู่บ้านสายบุญชอง แม่นเบิดอันที่เฮาผ่านมาหลายๆนะ
แม่นบ่หลายๆนี่นะ
ทรงโมเดิร์นบ่ทรงยุคอันสูงแบบนี้ก็แม่นเบิด หลาย10กว่าหลังพุ่นจักเนาะ20พุ่นจัก
เก้า
ยายผู้
เก้าหลัง
ออกนอก เฉพาะแต่นี่จักหลังจ้ะเฉพาะแต่เขตนี่เก้าอยู่นี่ฮะ
เก้า
นอกพุ่นอีกบัดนี้
ดินดอน ดินดอนแถวนี้เพิ่นซื้อเบิดแล้วบ่นี่นะ
หมดแล้วติเราก็บ่รู้เดะ
เจ้าของเพิ่นอยู่ในไสนี่นะ
อันน่ะแถวบรรทัดเด้ เข้าไปอันน่ะ ทางอิหยังแถวบ้านไชบุญหนึ่งเด้
บ่าวคำไผรู้จักบ่
บ่ฮู้ได้
เจ้าของที่ดินนี่นะ
บ่
จักเพิ่นซื้อจักหมื่นเด้เนาะนี่แถว
40,000
40,000
โดย
มันอยู่หลังแล้วมันก็ค่อนข้างจะถึกเนาะ ก็เบิดแล้วเนาะกว้างนะ
กว้างอยู่เลยเนาะกว้างไดสมควรได้พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นก็อยากมาหาเบิ่งแถวนี่แหละให้น้องปลาจีนนะ
ได้บ้านได้อัน เหล้าได้อันมีหม่องปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินอีกกว้างเนาะ
แม่นๆกว้าง
มีหน้าบ้านน่ะหยังอีก ผู้คือของน้องโมนี่เบิ่งแน่ผู้ยังทางหน้าอีกบ่หลาย
ลงมาพักควรอยู่เนาะ
ทางหลังพุ่นก็เฮ็ดอันสวนครัวก็ยังได้ปลูกผักปลูกหญ้าฮะ
ลมบ่ดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เริ่มหนาวเลยอันนี้ก็เป็นห้องบ่ทางหลังอันนี้
ลมแฮง
ห้องน้ำ
ห้องน้ำติดบ้านเลย
ห้องน้ำ เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำติดบ้าน เพิ่นคือบ่ก่อเนาะทางลุ่มเนาะหรือว่างบประมาณเพิ่นยังสิมาอีกบ่
เพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้
เพิ่นเฮ็ดแบบนี้
เพิ่นออกแบบมาเลยเนาะ
เพิ่นให้เฮ็ดเรือนไม้เนาะ
เพิ่นให้ออกแบบมาเพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้ก็งามอยู่ได้
แม่น
ทางลุ่มก็อยู่ได้ทางเทิงก็อยู่ได้
อิหยังคือสิเจาะหลายแท้เว้าหยัง
ก็อยู่สองคนเนาะ
กิน
กลางค่ำกลางคืนบ่ได้ย้านบ่อยู่สองคนนี่
ก็ย้านอยู่
ย้าน
เพราะว่ากลางคืนบ่ได้สูลงมาเด้ดอกไฟมันไต่บ่ได้
หลอดไฟก็ใต้บ่ได้แล้วบ่หุ่งแล้ว มันขาดมันเสียแล้วพี่น้องเอ้ยใช้การบ่ได้
ดอกมันตายเนาะ
หลอดไฟตารางนี่ แม่นจักว่าเป็นน้ำมัน ยันเป็นเบิดในชุดมันหั่นแหละ
บ่ดอกมันนั่นแหละ ก็บ่ได้บอกเพิ่นบ่ทางอันสายบุญเพิ่นเข้ามาว่าดอกไฟตาย
เพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามา
เรือนหลังนี้ไผเป็นคนเฮ็ดให้นี่
อันน่ะทีมงานพ่อตา
แล้วไผเป็นอันสะพานบุญน่ะ
อันน่ะแม่ลอย เออสะพานบุญน่ะบ่บ่เชียง
บ่เสียง
บ่าวเสียงน้อย ถือว่ามีหลายหลังอยู่แถวนี้ก่อนเนาะ
แม่
ฮะ
คักๆ
กินอีกแหละ
มื้อนี้รถติดบ่ได้ว่าสิไปเอาโทรศัพท์นำผู้บ่าวมีผู้บ่าวได้เด้นี่นะ
มีผู้บ่าว ผู้บ่าวบ้านใดนี่
บ้านโพนสว่างใต้
โพนสว่าง
บ้านโพนสว่างใต้
ผู้บ่าวอายุจักปีฮะ
30
30เพิ่นบ่ได้รังเกียจบ่ว่าเจ้ามีลูกอันนี้ฮะ เพิ่นเห็นเจ้าแล้ว
เห็นแล้ว
เพิ่นก็เคยมาเฮือนบ่
เพิ่นบ่ได้มา
เพิ่นย่างมาบ่ฮอดมันไกล
แต่ก่อนหาเจ้าเป็นคนบ้านใดนี่นะ
เพิ่นบ่มีรถ
ดงนาคำ
ดงนาคำทางใด
ใกล้เรือนน้องเจียวไทยเด้
บ้านดงนาคำอยู่นี่เจ้าบ่ได้มาเจ้าบ่ฮู้ปานใดดอก พังๆอยู่ฝั่งทางเบื้องนั้น
ทางหาเมืองนี่บ่
แม่น เลยลงไปออกทางแหวมท่ากันเลยลงไปนิดนึง
เพิ่นก็เลยฮุบมาอยู่นี้เนาะ
คันว่าติดรถได้นี่ไปมื้อนี้เนาะ
โดย
รถติดบ่ได้ล้างน้ำเมื่อกี้นี่ ถึกน้ำถึกหัวเทียน ยันจนเมื่อยบ่ได้
เลย
จักสิแม่นน้ำมันเบิด หรือว่าลืมเปิดกระแจ
น้ำมันน่ะยังอยู่หน่อย
มันยังอยู่
หัวเทียนมาแล้วน้ำถึงหัวเทียนมาเลยเนาะ
ล้างบ่ได้ล้างอันนั้นปานใดติน้องโมล้างธรรมดานี่ติ
บ่ ฉีดใส่เด้
โอ้ล้างจับสายฉีดใช่เลย
โดย
ยันแม่นหัวเทียนมันเปียกเนาะติดบ่ได้ ไฟบ่แห้งนะ
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
ลูกมันก็ใหญ่เลยเนาะพี่น้อง
แม่น บ่แม่นผู้เดียวได้สองคนได้ลูกเพิ่นน่ะอันนี้ผู้ที่สองได้นี่ฮะ
อยู่กับลูกสองคน ใช้ผู้หนึ่งไปทางไหนซะ
อยู่นำแม่เฒ่า
คือบ่เอาแม่เฒ่ามาอยู่นำเพิ่นบ่มาบ่
เราก็อยู่นำ อันนะอยู่นำครอบครัวเรา
เจ้าก็เลยมาอยู่นี่เนาะ
โดย
เพิ่นไปเห็นเจ้าอยู่ในไสอันแรกๆอันนี้นะ
ทีมงานใจบุญน่ะ
แม่
เขาไปขายหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้เลย เพิ่นเห็นเจ้า
โดย
เพิ่นก็เมื่อฮอดเฮือนฮอดซานบ่บัดนี้
โดย ย่างไปขายหน่อไม้
แต่ช่วงบางแลงหันเห็นขายมัน หมักสลีขายอันไข่ต้มไข่หยังบ่
โดย
เพิ่นนี่เอาลูกกันใส่ทั้งหน้าแล้วก็ขี่รถหาเลาะขายเด้แถวบ้านธาตุนี่
รถอันนี้นี่บ่
แถวบ้านธาตุแถวนี่แหละหาเลาะขาย
แถวในเมือง
เลาะไปเรื่อยๆเท่าค่ำ
แถวด่าน
ไปเบิด เจ้าขับรถเป็นเนาะ
ก็ย้านนำแหน่
อืม
คันไปไปสิก็เอาลูกไปนำบ่นี่ฮะ
โดย
ไปเลยเนาะ
เอาไปหั้นแหล้วบ่เอาลูกไปไผอยู่นำลูกบ่มี มีเท่าแม่ผู้เดียวนี่ไปทางใดก็ต้องเอาไปนำพกไปนำบ่ได้ปะเนาะ
คันมีแม่เฒ่าก็เอาเพิ่นมาอยู่นำเมาหลานก็โอเคอยู่
อืม
ก็เอาลูกผู้ใหญ่เด้
เอาเพิ่นมาอยู่พี่เพิ่นก็บ่มานำบ่
เพิ่นก็ค้าเป็ดค้าไก่
เป็ดไก่ก็เอามาเลี้ยงเพิ่นเลยเนาะมีแต่นางเลยมันจังบ่เหงาอยู่สองคนนี่เหงาเด้นี่
เหงาหั้นแหล้ว
เฮือนอยู่พู้นก็มีเฮือนอ้ายนำแหน่เด้
อืม
เฝ้าเฮือนอ้ายนำแหน่
แต่ว่าเมื่อก่อนยังพอได้เบิ่งโทรศัพท์แล้วว่ะโทรศัพท์บัดให้ผู้บ่าวจ้อยเป็นเดือนแล้วจักบ่
บ่แม่นเขาขายแล้วบ่จัก
บ่ได้ขาย
เจ้าฮู้จั่งใดว่าเรายังบ่ได้ขายเจ้าบ่ได้ติดต่อไปหาเลาเจ้าเอาโทรศัพท์โทรไปหาเอาโทรศัพท์ไผโทรไปเจ้าจั่งฮู้บ่แม่นผู้บ่าวเลาขายแล้วจักน้องโมปานนี้
บ่
เลาก็สิเอาเจ้าอันเฮ็ดเป็นลูกเป็นเมียอีหลีบ่เจ้าถามเลาอยู่บ่ผู้บ่าวหั้นน่ะ
บ่
บ่ฮู้บ่แม่นสิถูกเพิ่นตั๋วแล้วบ่น้องโมนี่คันโทรศัพท์เอาให้ใช้แล้วบ่าวแอนเด้ของผู้บ่าวบ่มีผู้บ่าวเอาให้ใช้สิไปเอานำผู้บ่าวก็จักเพิ่นสิให้หรือบ่เนาะคันเพิ่นบ่ให้สิเฮ็ดจั่งใดน้องโม
ปะเลย
ปะเลยเอาแล้วบัดนี้ใจดีอีหลีเดะนี่เนาะ
ใจสปอร์ตขนาดเนาะ
คันเพิ่นบ่ให้แล้วปะเลย
เออ
ให้เพิ่นเลยบ่คันเพิ่นบ่ได้มักบ่ได้อยากได้เจ้าเป็นเมียนี่เดะซะก็ยังสิให้เพิ่นคือเก่าอยู่
เขาบ่ให้โทรศัพท์ก็ให้เขาเลย
เขาบ่ส่งคืนเลยเนาะ
อืมน้องโม
ในเถียงกันเขาบ่แพ้ให้เขาเลย
ก่อนสิเอาอันโทรศัพท์ให้เพิ่นนี่เว้ากันจั่งใดซะแต่ก่อนหั้นน่ะเพิ่นเว้านำเจ้าน่ะ
มื้อน่ะผิดกัน
ฮะ
ผิดกัน
ผิดกันผิดกันแล้วเพิ่นเอาโทรศัพท์เจ้าไว้บ่แม่นเจ้าเอาให้เพิ่นนี่เนาะพังเว้านี่ผิดกันแล้วก็ทางผู้บ่าวน่ะเอาโทรศัพท์น้องโมไว้บ่เอาโทรศัพท์ให้คืนบ่แม่นบ่อันหน้าจอโทรศัพท์เลาแตกน่ะ
โทรศัพท์เราแต่ก็เครื่องหนึ่ง
เลามีหลายเครื่อง
อันนี้โทรศัพท์เราตัวเราแม่น
อืมโทรศัพท์เลาก็มีใช้อยู่เนาะ
หน้าจอแตกมันใช้บ่ได้
หน้าจอแตกมันใช้บ่ได้หากแต่ว่าโทรศัพท์เจ้านี่เอาไว้นี่ฮ้ายกันเอาเด้อบาดนี้สิได้อยู่บ่บาดนี้โทรศัพท์นี่ฮะบ่แม่นเลาเอาไปขายแล้วจักเนาะบ่าวแอน
แม่นแหละ
เออบ่แม่นว่าที่ว่าอันเลาบ่มีใช้แล้วให้เลายืมใช้อันนี้คือเลาเอาไว้เลยเนาะ อยากเอามานี่เลาก็บ่ให้ติ
บ่ให้
เป็นจั่งใดก็บ่ให้ มาสร้างว่าแท้บาดนี้ คันไปเอาเลาบ่ให้นี่ก็เอาให้เลาเลย เว้าตั้งใจสปอร์ตอีหลีเนาะ
ได้เถียงเขาบ่แพ้
เอ้า ของข้อยของเฮาว่าซี้ เฮาขอคืนแนวนี้ส่ำนี้ก็สิบ่ได้ คันว่าแนวนั้นมันก็ <laughs> สะปนเอากันแบบโดยตรงแล้วน่ะเนาะ
นี่แหละ
มื้อนี้คันติดรถได้นี่ไปหาแน่นอนเนาะ 100% เนาะมื้อนี้เนาะ อยากได้โทรศัพท์คืนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ที่ไปที่มาก็คือว่า ผู้บ่าวเอาไว้ โทรศัพท์น้องโมก็บ่ได้อยากเต็มใจให้ดอกเนาะแม่นบ่ แต่เพิ่นอยากได้
เพราะว่าอันน่ะเฟซผู้ใหญ่ก็มีอยู่เนี่ยนะก็เฮาบ่อยากให้
บ่อยากให้เพิ่นน่ะบ่
โดย
บ่แม่นเพิ่นลบออกเบิดแล้วบ่ แต่ก่อนเพิ่นเคยโทรมาหาเจ้าว่าผู้ใหญ่นะ
เคย
บัดนี้เพิ่นโทรหาบ่ได้แปลกแล้วบัดนี้เนาะ เป็นหยังคือโทรคือบ่ได้ติดต่อบ่ได้ เพิ่นเห็นบล็อกเฟซบล็อกหยังเว้าบ่ได้ใด
แม่นแหละ โอเคนะพี่น้องบ่แอนก็จะมากับไผถามนะบ่แอนจะพาเบิ่งบ่เลยเรื่องรอบๆเนาะคืออันนี้ก็
อ้ายพี่น้องเอ้ย
จะเข้ามาเบิ่งหมู่บ้านจัดสรรนี่แหละเนาะ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ คือทางน้องโมเพิ่นเว้านี่ก็ดี
บ่แอนก็บ่ฮู้ว่าดินนั้นมันยังว่างอยู่บ่เนาะ
มีแต่ว่า
ส่วนดินนี่เพิ่นว่า40,000
สิเบิ่งอันรถจักรให้ทางน้องโมเพิ่นก่อนเนาะว่าติดได้หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็อยากไปเอาโทรศัพท์มาใช้เนาะ เดี๋ยวป้าไปหึงนี่เพิ่นสิเอาไปขายได้เนาะน้องโม
คันขายเพิ่นบ่ขาย
เรื่องขายนี่บ่ขายเนาะ
โดย
หากแต่ว่าเจ้าไปนี่ เรื่องเพิ่นสิเอาให้หรือว่าบ่ให้นี่ก็ยังบ่กล้า คอนเฟิร์มบ่กล้าเว้าว่าเพิ่นสิเอาให้หรือบ่ให้เนาะตัวนี้เนาะ หากแต่ว่าเรื่องนั้นก็อยากได้แน่เนาะ พี่น้องเอ้ย ไกลเติบบ่จากนี้ไปนี่จักชั่วโมงฮอดนี่ ฮอดบ่ชั่วโมงหนึ่ง ฮอดเนาะ
บางทีรถช้าก็ฮอด บางทีรถไวก็
เพราะว่าขับรถ3 ปีมันก็คันสิไปไวก็บ่ได้เนาะ ลมพัดเพลิงเพลิงได้ทางเทิงนี่ฮะ <laughs> โดยฉันโอเคเนาะทั้งอ้ายก็บ่รบกวนอันให้เจ้าอันมาเบิ่งรถ
โดย โดย
ยันว่าพาไปสบายดีน้องโม
โดยสบายดี
โดย ติดได้แล้วพี่น้องบัดนี้ฮะซ้ำสิไปบัดนี้ฮะ
บ่หัวเทียนมันแห้งเด้บัดนี้
แม่นแม่นหัวเทียนมันแห้งก็เลยติดได้บัดนี้ป้าน้องโมเพิ่นยันติดบ่ได้ยันบ่ได้ไปเอาโทรศัพท์จ้อยๆอยู่ในที่สุดก็ติดได้ก็เกียมเครื่องบัดนี้เก็บเครื่องบัดนี้ฮะ
หัวเทียนมันเปียก รถนี่ผู้ใหญ่และเฉยเนาะ
โดย
ถ้าเร่งเพิ่ เฮ็ดให้เลยบ่นี่ฮะ
แม่นเพิ่นคอมเมนต์มาถามข่อยอยู่ได้ว่ารถพ่วงข้างยังอยู่บ่เพิ่นว่า ข่อยก็ตอบเพิ่นไปว่ายังอยู่ว่าเดี๋ยวอันมื้อหน้าเดี๋ยวจะอันถ่ายมาให้เบิ่งว่าซั่นนี่พี่น้องรถพ่วงข้างยังอยู่ เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียม ลูก กำลังจะออกเดินทางไปบ้านโพนสว่างใต้ เมืองนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตไปบอนผู้บ่าวเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง พาโธ่ ค่อยไปค่อยมาเด้อน้องหมูเด้อ
โดย
รถแห่งหลายอยู่ช่วงนี้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอประมาณนี้เนาะก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจทางบ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามา หับเบิ่งหับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาก็ขอให้ FC ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย